เจมส์ มาร์นานๆทีโชว์ แต่ภาพเซ็ตนี้ทำโฟกัสผิดจุด เป็นพระเอกหนุ่มหน้าตี๋ขวัญใจของสาวๆหลายๆคนสำหรับเจมส์ มาร์ และเป็นที่ทราบกันดีว่าหนุ่มเจมส์นั้นเป็นพระเอกอีกหนึ่งคนที่วางตัวดีมากๆ ไร้ข่าวฉาวมาให้ปวดหัว จนเป็นที่รักของแฟนคลับทั้งประเทศเลยล่ะค่ะ โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของเจมส์ก็ทำเอาแฟนคลับถึงกับกรี๊ดลั่นไอจีเมื่อเจมส์ลุกขึ้นมาสะบัดผ้าโชว์ท่อนบน ขณะลงเล่นน้ำ ซึ่งงานนี้ก็ทำให้พี่ๆเพื่อนๆในวงการหลายๆคน เข้ามาคอมเมนต์คอนเฟิร์มในเรื่องของหุ่นและซิกแพคของเจมส์กันเพียบเลยล่ะค่ะ